สวัสดีครับท่านผู้ชม FC ทุกท่านครับ เพื่อนๆยูทูบเบอร์ครับ วันนี้พาทุกท่านมา ดูวิธีกำจัดวัชพืชในนาข้าวนะครับ ก็ ทั้งนาหว่านแล้วก็นาไม่ไถไม่หว่านไม่ดำนะครับ นี่เรามี นี่คือนาหว่านนะครับ นี่จะเห็นว่ามันแบ่งฝั่งกันอยู่ครับ เห็นไหมครับ มันจะแบ่งฝั่งกันอยู่ตรงนี้ครับ ตรงกลางเลยครับ นาหว่านมันก็ไม่มีปัญหาอะไรครับ มันก็ข้าวมันก็งามอยู่ แต่เราก็ต้อง พ่นเหมือนกันครับพ่นสารเคมีเหมือนกัน ทีนี้มาดูนาไม่หว่านไม่ดำ ไม่ไถไม่หว่านไม่ดำครับ เนี่ยครับ นี่ครับสโหนนานะครับ มันเริ่มตายนะครับเห็นไหม เรียกว่าเราพ่นสารเคมีไปหนึ่งรอบนะครับ ส่วนหญ้าที่ หญ้าประเภทนี้นะครับ หญ้าประเภทนี้นะครับ มัน นี่ครับ มันถ้าน้ำมามันจะตายเองนะครับ แต่ถ้าหญ้าแบบนี้มันจะไม่ตายครับนี่หญ้าแบบนี้มันจะไม่ตาย นะครับ ถ้าน้ำมามันก็ไม่ตายเราต้องพ่นสารเคมีนี่ครับยาแบบนี้หญ้าแบบนี้ตายยากครับเนี่ย ส่วนหญ้าแบบนี้ นี่ครับ หญ้าแบบนี้มันจะตายเองครับ พอน้ำมามันเริ่มตายครับมันจะเริ่มตายแล้วข้าวมันจะเริ่มโผล่ครับเพราะว่าตอนนั้นผม บอกว่าต้องเอาหญ้าไว้ถ้าไม่เอาหญ้าไว้ ข้าวมันจะตายเพราะมันแรงครับ ก็เลยต้องเอาหญ้าไว้ แล้วก็ให้หญ้าเป็นพี่เลี้ยง คุมเอาไว้นะครับ ครับสำหรับการ กำจัดวัชพืชในนาข้าวนี่มันก็มี สารเคมี ที่ใช้กำจัด แบบ เลือก ที่จะ ทำลายนะครับเลือกที่จะทำลายพืชนะครับ ก็คือ ต้องใช้สารแบบดูดซึมนะครับ เราต้องใช้สารแบบดูดซึม ยาประเภทยาฆ่าหญ้าแบบยาฆ่าหญ้าประเภทแบบดูดซึมนะครับ ก็คือ เราฉีดไปมันอาจจะช้าหน่อยนะครับเนี่ยมันอาจจะตายช้าแต่ว่าสโหนนามันตายก่อนนะครับหญ้ามันอาจจะตายช้าหน่อยเพราะใบมันแคบนะครับ มัน จะดูดซึมเข้าไปช้าหน่อย ว่าเมื่อวานฝนก็ตกมาครับ เมื่อเช้านี้ตกมารอบหนึ่งครับ เมื่อคืนก็รอบหนึ่งครับ ก็เลยมีน้ำพอน้ำปุ๊บ หญ้ามันจะตายครับ เห็นไหมครับหญ้ามันเริ่มตาย นะครับ หญ้ามันเริ่มตายนกเป็ดน้ำก็มาลุยครับมาลุยมันก็เหยียบมันลงครับนกเป็ดน้ำก็เหยียบมันลง หญ้าก็เริ่มตาย พอหญ้าตายข้าวมันก็เริ่มโผล่ครับ ข้าวก็เริ่มโผล่ขึ้นมา เดี๋ยวเราต้องกำจัดหญ้าให้หมดก่อนนะครับ ก็คงไม่เกินสัปดาห์หนึ่งสัปดาห์นะครับเนี่ยหญ้ามันจะตายเพราะว่าเห็นไหมครับมันเริ่มตายแล้วครับเนี่ยมันเริ่มตายแล้วสโนนาตายก่อนนะครับ ก็ เราก็จะเลือกใช้สารเคมีประเภทดูดซึมนะครับ สารสำหรับท่านที่ จะพ่นยาฆ่าหญ้าในข้าวนะครับไม่ว่าจะข้าวแบบนี้นะข้าวนาหวานแบบนี้นะครับข้าวนาหวาน หรือว่า ข้าวนาดำอะไรก็แล้วแต่นะครับ ก็วิธีการเลือกซื้อสารเคมีก็คือ ให้เลือกซื้อในกลุ่ม ที่ลงท้ายด้วยโซเดียมนะครับ ก็ ส่วนกลุ่มที่ลงท้ายด้วยแอมโมเนียมันจะเป็นแบบเผาไหม้นะครับมันจะไม่เลือกทำลายนะมันจะเผาไหม้มันจะทำลายหมดนะครับ เพราะฉะนั้นดูให้ดีนะครับ ถ้าท่านไปซื้อยาฆ่าหญ้ามา ก็ เลือกซื้อให้มันถูกต้องนะครับ เนี่ยครับ จริงๆมันมีข้าวอยู่ครับเห็นไหมครับมันมีข้าวอยู่ แต่ข้าวมันยังไม่โผล่เพราะหญ้ามันยังไม่ยุบ ประมาณ1 สัปดาห์ครับหญ้ามันจะยุบลง แล้วคราวนี้ข้าวมันจะเริ่มโผล่แล้ว เราก็จะจัดการ ข้าวต่อไปก็คือใส่ปุ๋ยแล้วก็ จัดการ บริเวณที่มันไม่มีข้าวนะครับอย่างนี้ครับโล่งๆอย่างนี้นะครับ เราจะจัดการมันโดยการ ใช้ส้อมนะครับ ส้อมจิ้ม เข้าไป วางไปวางนะครับจากเอาจากตรงไหนครับก็จากที่มันหนาๆนี่แหละครับนี่อย่างนี้ครับ เราก็จะขุดไปวาง นะครับ สำหรับที่ผมใช้ก็มี สารเคมีประเภท บิสไพริแบค โซเดียม 20% นะครับ แล้วก็ควีนคอแลก 25% SC นะครับแล้วก็ ไซฮาโลฟับ บิวทิลนะครับ 10% W SEC นะครับ นี่ครับสำหรับ ฆ่าหญ้าในนาข้าวนะครับ เป็นสารเคมีประเภท ดูดซึมนะครับ ไม่ควรใช้สารเคมีประเภท เผาไหม้นะครับ ในการฆ่าหญ้าในนาข้าว เพราะว่า มันไม่มีการเลือกข้าวครับ มันจะเผาไหม้ทั้งหมดเลยนะครับ นะครับ ข้าวมันจะเริ่มโผล่ขึ้นมาครับนะ พอหญ้ามันหายไปครับ ข้าวก็จะเริ่มโผล่แล้ว เราก็จะมาจัดการเกี่ยวกับ บริเวณไหนที่มันไม่มีข้าวนะครับ ก็จะ ใช้อุปกรณ์ในการจิ้ม เพื่อจะ ดันข้าวเข้าไปนะครับ อย่างบริเวณนั้นนะครับ มันไม่มีข้าวเห็นไหมครับ มันโล่งๆเราก็จะ จิ้มมาจากตรงนี้แล้วก็ทิ้งไปจิ้มนี้ก็ทิ้งไปนะครับ แต่ต้องรอให้หญ้ามันยุบลงก่อนครับเพราะตอนนี้มันกำลังยุบ ถ้าน้ำมาไวโอ้ป่านนี้มันยุบแล้วครับน้ำไอ้หญ้าเพราะว่าหญ้าแบบนี้มันเยอะครับเนี่ย หญ้าแบบนี้มันไม่ทนทานนะครับมันเวลาน้ำมามันจะตาย ครับ ก็ มานำเสนอให้ดูนะครับว่า จริงๆแล้วข้าวถ้ามันไม่มีหญ้านะครับ มันจะอยู่ประมาณนี้ นกเยอะมากครับ นกเป็ดน้ำ เนี่ยครับถ้าไม่มีหญ้านะครับ ข้าวมันจะอยู่ประมาณนี้ เนี่ยครับ มันจะสูงแล้วครับ ตอนนี้ ก็ ถ้าเราเดินลงไปตรงนี้ก็เลยหัวเข่าครับ ก็ ประมาณเกือบจะถึงเอวแล้วครับ นะครับ บริเวณที่มันมีหญ้ามันก็ ข้าวมันก็จะ ยังไม่สูงพอนะครับ ตอนนี้หญ้าเริ่มตายข้าวก็เริ่มโผล่ครับ เห็นไหมครับที่แรกนึกว่าไม่มีข้าวนะครับ มองมาเหมือนไม่มีข้าวเลยครับ เหมือนไม่มีข้าวสักต้นเลยแหละ ตอนที่ผมเอาหญ้าไว้นะครับ มันเริ่มตายแล้วครับสโนนาจะตายก่อนนะครับ ครับ ก็มานำเสนอดูว่าสำหรับผู้ที่จะใช้สารกำจัดวัชพืชในนาข้าวนะครับ ว่าควรจะเลือกใช้แบบไหนนะครับ ให้เหมาะสมนะครับ มันตายครับ ตายแน่นอนครับ เราใช้ประเภทดูดซึมนะครับ ควรใช้ประเภทดูดซึมนะครับ ก็ กลุ่มสารที่เป็นโซเดียมทั้งหลายแหละครับ ที่อยู่ ในชื่อสามัญนะครับ ที่ผมพูดนี่คือชื่อสามัญนะครับไม่ได้ชื่อทางการค้านะครับ เพราะฉะนั้นท่านต้องไปดูเองนะครับ อย่างบิสไพริแบก โซเดียมอย่างเงี้ยครับก็ท่านก็ไปดูว่าบิสไพริแบกโซเดียมนี่มีผู้ผลิตตั้งเยอะแยะนะครับ ท่านก็ ไปเลือกดูนะครับว่า ยี่ห้ออะไรแต่ท่านไปบอกท่าน ร้านปุ๋ยยานะครับว่า เราต้องการยาฆ่าหญ้า กลุ่มโซเดียมนะครับประเภทบิสกลุ่มชื่อสามัญบิสไพริแบก โซเดียม 25 20% นะครับเขาก็จะจัดยาให้เราเขาก็จะบอกเราเองว่าให้เราไปเลือกเอาว่า คุณจะเอายี่ห้ออะไรคุณก็เลือกเอานะครับ เขาก็จะชี้บอกเราอยู่ตรงนั้นกลุ่มนู้น นะครับ แต่ไม่ควรใช้ นะครับไม่ควรใช้ กลุ่มแอมโมเนียนะครับ กลุ่มที่มีสารแอมโมเนียทั้งหลายไม่ควรใช้นะครับ ข้าวมันจะตายด้วยเพราะมันเผาไหม้นะครับเป็นกลุ่มเผาไหม้นี่มันจะไม่เลือกทำลายนะครับมันจะทำลายทั้งหมดเลยนะครับ ทำลายทั้งข้าวทำลายทั้ง หญ้าทั้งข้าวเลยนะครับเนี่ยครับพอหญ้าเริ่มยุบข้าวมันก็เริ่มโผล่ครับนะ มันโผล่ขึ้นมาแล้วคราวนี้เราก็ จัดการง่ายแล้วครับพอหญ้าตายหมดเราก็จัดการง่ายแล้ว จัดการข้าวโดยการใส่ปุ๋ย นี่ครับบริเวณที่มันไม่เกิดอย่างนี้นะครับ เราก็จะ ใช้อุปกรณ์ นะจิ้มโยนจิ้มโยนนะครับ เดี๋ยวผมจะไปเอามาสาธิตให้ดูนะครับ โน่นครับ ข้าวเริ่มโผล่แล้วครับตอนนี้ เมื่อก่อนนี้มองมานะครับใครก็บ่นใครก็บอกว่าโอ้ เอาหญ้าไว้ทำไมนี่ไม่เอาไม่ ไถหว่านนะครับ ตอนนี้ข้าวมันเริ่มโผล่แล้วครับ นี่ครับคือนาไม่ไถไม่หว่านไม่ดำของผมนะครับที่ผมเคยลงไปนะครับ นี่ครับ ก็ ก่อนเลยหญ้าข้าวนกก็เยอะครับ หญ้าข้าวนกนี่มันเยอะมากนะครับเราก็เลยใช้ กลุ่มยาเผาไหม้ทำลาย ฆ่าทางนู้นนะครับเดี๋ยวพาเดินไปดูนะครับ สุดเลย ครับนี่ครับ ผักบุ้ง เริ่มตายแล้วครับ เห็นไหมครับเราก็ต้องมาจิ้มเอาข้าวตรงนี้ไปวางนะครับบริเวณที่ผักบุ้งมันตายเห็นไหมครับ นะครับ นี่คือนาที่เขา หว่านนะครับหว่านแล้วคลุมด้วยนะครับหว่านแล้วฆ่าคลุมไว้ด้วยก็มีหญ้าเหมือนกันครับหญ้าเกิดขึ้นไหม ตรงกลางนะครับ หญ้าเกิดเหมือนกัน เนี่ยของผมมันจะ โอ้ ถ้าท่านมาดูตอนฝนยังไม่ตกจะใจหายเลยครับ ไม่มีข้าวเลยมองไม่เห็นข้าวสักต้นเลยครับ นะครับ เนี่ยมันเริ่มตายแล้วผักบุ้ง ผมใช้สาร ประเภท โซเดียมนะครับเป็นบิสโพลีแบค โซเดียม 20% แล้วก็ตามที่กล่าวมานะครับ เป็นชื่อสามัญนะครับ ควีนคอลัก 25% SC นะครับแล้วก็ ไซฮาโลฟอบนะครับ ไซฮาโลฟอบ บิวทิลนะครับ 10% WC ES นะครับผมอันนี้ คือ ใช้3อย่างผสมนะครับก็ ทั้งหมด ทั้ง3อย่างนี้ก็480 บาทครับ480 บาทซื้อมา480 บาท ก็ใช้ผสมกันเพราะเราต้องการฆ่าหญ้าหลายอย่างนะครับ ก็480 บาทก็ฉีดได้ประมาณ4ไร่นะครับเขา ให้ฉีดได้4ไร่ ดังนั้นต้นทุนของเราก็จะเริ่มเกิดแล้วครับตอนนี้ ของเรา2ไร่ก็ ค่ายาก็240 บาท ค่าแรงอีก150 บาทนะครับ ต้นทุนก็ เกิดขึ้นมาแล้วนะครับตอนนี้ก็440 บวก150ก็เท่าไหร่ครับ390 400 บาทตอนนี้ต้นทุนเรามีละ400 บาทนะครับ ส่วนนานี้เขาก็ ไม่ต้องพูดถึงแล้วครับต้นทุนเขาไปเป็นพันแล้ว ของผมก็มีเหมือนกันครับนาหวานเดี๋ยวจะพาไปดู ไม่รู้จะทำยังไงครับข้าวสูง จะท่วมหัวแล้วมันต้องล้มแน่นอนครับ นี่จะไม่ล้มนะครับข้าวนี้จะไม่ล้มครับเนี่ย เพราะว่ามันยังไม่สูงพอ เห็นไหมครับพอหญ้ามันตายข้าวมันก็เริ่มขึ้น ข้าวมันเริ่มงามครับ เพราะหญ้าแบบนี้มันไม่ทนครับนี่หญ้าแบบนี้เนี่ยถ้าน้ำมาปุ๊บมันจะตายเลยนะครับหญ้าแบบนี้ น้ำมามันตายแน่นอน เดี๋ยวเราเดินมาสุดนาเลยนะครับ สุดนาเลย มาดูตรงนี้ที่เขา เอารถมา พ่นยาฆ่าหญ้าแบบเผาไหม้ทำให้ข้าวผมตาย น้องสาวก็ลงมาดูนะครับก็บอกว่า เดี๋ยวมาซ่อมเอานิดหน่อยเขาบอก นะครับบริเวณนี้ครับ ที่เขา พ่นเอารถมาพ่นยาฆ่าหญ้าแบบเผาไหม้ข้าวตายหมดเลยครับ นี่ครับนานี้แหละครับเป็นข้าวเมื่อพ่น เดี๋ยวเขาฉีดยาฆ่าหญ้าแบบเผาไหม้ก่อนหว่านนะครับ หญ้าตายเกลี้ยงเลย ไม่เหลือเลย แต่ตอนนี้ มันไม่ได้ผลนะครับ เพราะว่าดูดิ หญ้ามันขึ้นมาแล้วครับ เห็นไหมครับ หญ้ามันขึ้นมา เพราะว่าพอเราหว่านไปถ้ามันมีน้ำนะครับหญ้ามันจะ มาก่อนข้าว ก็ต้องมาฆ่าหญ้าใหม่ครับเนี่ย นะครับ แต่ข้าวนี่งามครับ ข้าวหวานนาหวาน นาหวานก็มันงามจริงครับ แต่มันก็มีนะครับ เนี่ย หญ้ามี ผักบุ้งมีหญ้ามีอะไรเยอะแยะไปหมดครับเนี่ยเดี๋ยวมันก็โตครับเดี๋ยวก็ต้องมาฆ่าอีกครับเนี่ยเห็นไหมครับไม่รอดหรอกครับเนี่ย เห็นไหม หญ้าเพียบเลย นี่ครับ หญ้าแบบนี้ตายยากครับเนี่ย นี่หญ้าแบบนี้ตายยาก ครับ ก็มาคุยเรื่องของเราดีกว่า เข้าเรื่องของเรา ตอนนี้ก็จะมีต้นทุน ก็เกิดแล้วครับ ตอนนี้ก็คือ400 บาท400 บาทนี้2 ไร่นะครับ ไม่ใช่ไร่เดียว นะครับ ก็ต้องไปหาเอา ค่ายา240 บาท ค่าแรง150 บาทครับ ก็คือเราค่าแบบเหมานะครับ4 ไร่เนี่ยให้เขาไป300เลย มันก็โอเคครับเราก็ ไม่ต้องเหนื่อย ครับเดี๋ยวผมจะไปสาธิตวิธี แก้ไขข้าวที่ไม่เกิดให้ดูนะครับ ข้าวมันไม่ใช่ไม่งามนะครับ ไอ้ที่มันไม่งามนี่คือมันมีหญ้า นี่ครับที่มันงามนี่คือมันไม่มีหญ้าเห็นไหมครับ เนี่ยครับ มันมีฟางคุมนะครับ ตรงไหนมีฟางคุมเพราะฉะนั้นปีหน้าเราจะทำเราก็ต้องคุมฟางให้ดีนะครับ เพื่อแก้ไขสถานการณ์ เดี๋ยวผมจะไปเอาอุปกรณ์นะครับ มาสาธิตวิธี แก้ไขตรงไหนข้าวไม่มีให้ดู มาครับ อุปกรณ์ที่เราจะใช้นะครับในการ นี่ครับ ในการจัดการข้าวบริเวณที่มันไม่เกิดนะครับ โดยเราจะย้ายจากบริเวณที่มันหนามากไปใส่ นะครับ เดี๋ยวไปดูวิธีนะครับ เอากระสอบมาด้วยครับมาเก็บหอย หอยเยอะมาก เอาไปทำเหยื่อดักปลาไหล นะครับ บริเวณนี้นะครับที่มันไม่เกิดนะครับข้าวไม่เกิดนะครับ นี่นะครับ ให้ดูนะครับ โอ้โหหอยเยอะจริงๆครับเสียบไปเลยเจอแต่หอย นี่ครับไม่มีข้าวเลยนะครับ เราก็จะใช้วิธีนี้นะครับคือเอาอันนี้นะครับ ดูนะครับ นี่ครับเราจะตักลงไปนะครับ ก็คือตักลงไปเลย แล้วเราก็ เอาขึ้นมานะครับ ไม่ได้ครับ ไม่โดน นี่ครับเอาขึ้นมาแล้วเราก็วางเลยครับเนี่ย ก็วางไปเลยนะครับ ถ้ามันใหญ่ นี่ครับ ถ้ามันใหญ่มากเราก็อาจจะฉีกออกนะครับ เนี่ย ตักขึ้นมาแล้วก็วางแล้วก็ โยนไปเลยนะครับเนี่ย โยนไปเลย โยนไป นี่ครับโยนไปเลยให้มันอยู่อย่างนี้นะครับ โยนให้มันอยู่งั้นนะครับ นะครับ ตักเอาบริเวณที่มันมีข้าวนะครับ บางทีมัน อยู่ใต้น้ำครับเราก็มองไม่เห็นหรอก นี่ครับ เราตักมานะครับเราจะได้ข้าวมาอย่างนี้ครับ เนี่ย เห็นน้อยๆเนาะนี่ครับ ได้ข้าวมาอย่างนี้ แล้วเราก็ไปวางครับ วางลงไปครับ นะครับวางลงไปเลยครับ เดี๋ยวเราก็ไปแยกอีกทีหนึ่งครับ ไปตักเอาบริเวณที่มันหนาๆนะครับหนามากเนี่ยครับอย่างนี้ข้าวมันหนามากครับ นะครับ ก็ตักไปเลย ตักมาปุ๊บนะครับเราก็จะได้ข้าวอย่างนี้ นี่ครับ อย่างนี้เราก็นำไปวางครับ วางบริเวณที่มันไม่มีข้าวนะครับ วางไว้เดี๋ยวมันก็ขึ้นของมันเองครับ นี่ครับข้าวมันหนามากครับบริเวณนี้ครับ เนี่ยอย่างนี้หนามากครับเนี่ย เราก็ตักเอาบริเวณนี้แหละครับที่มันหนาๆนี่ครับ อันนี้หญ้ามันเริ่มเกี่ยวข้องแล้วครับ นี่ครับ บริเวณที่มันหนาๆนี่เราตักเอาเลย นะครับ ตักไปเลยนะครับเนี่ย ตักได้เราก็ไปวางนะครับ วางลงไป นู่นนะครับวางไว้นู่น นะครับเราจะตักใส่นั่นก็ได้ครับใส่ถาดนะครับแล้วเราก็เอาไปวางนะครับ นี่ครับข้าวหนามากครับ เป็นดินแข็งมากนะครับ นี่ครับ แล้วก็นำไปวางเลยครับ วางไว้นะครับ นี่ครับมันก็จะมีข้าว นี่ครับมันก็จะมีข้าวขึ้นมานะครับ จะมีต้นข้าวขึ้นมาแล้ว เราจะฉีกหน่อยนะครับเดี๋ยวรอหญ้ามันตายก่อนนะครับผมจะมาทำให้ดูนะครับ คือตอนนี้หญ้ามันยังไม่ตาย ก็หญ้ามันยังไม่ตายมันก็ทำยากหน่อยครับ มันดินมันยังไม่เปื่อย นะครับเราก็แบ่ง แล้วก็วาง หยิบมาแล้วก็จริงๆเราต้องใส่ตะกร้านะครับ เราใส่ตะกร้าไว้แล้วเราก็แบ่ง แล้วก็วางเลยนะครับ วางอย่างนี้ เดี๋ยวข้าวมันก็เกิดขึ้นมาเองครับ เดี๋ยวข้าวมันก็ตั้งตัวขึ้นมาเองนะครับ อย่างนี้เยอะไปนะครับ เราก็แบ่ง เนี่ยครับแบ่ง แล้ววาง นะครับ เนี่ย เราแบ่งแล้ววางนะครับ วางให้มัน นี่ครับ ก็จะได้ประมาณนี้นะครับ เห็นไหมครับ นี่ครับ อุปกรณ์ที่เราจะใช้ ก็คือเราจะจิ้มเอามาเราก็มาวางบริเวณที่มันไม่เกิดนะครับ อย่างนี้ครับ แต่เราต้องรอให้หญ้ามันตายก่อนนะครับ คือตอนนี้หญ้ามันยังไม่ตายอยู่นะครับ ข้างล่างมันมีหญ้าครับเห็นไหม เห็นไหมครับมีหญ้าครับ ข้างล่างมีหญ้าเยอะมากนี่ครับ เดี๋ยวให้หญ้ามันตายก่อนนะครับ เราก็มาทำครับ นี่ครับ ตอนนี้ก็ มาอัปเดตให้ดู ขอบคุณที่เข้ามารับชม กดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ เดี๋ยวพาไปดูข้าวอีกนาหนึ่ง ครับ เดี๋ยวจะพามาดูปัญหาของนาหว่าน อีกปัญหาหนึ่งนะครับ นี่ครับ คือข้าวมันงามมากครับมันสูงมากครับ นี่ครับ นี่ครับ ด้ามนี้นะครับ วัดจากพื้นขึ้นมานะครับ อันนี้ครับ วัดจากพื้นขึ้นมาเนี่ย1.50 เมตรนะครับมาถึงมือผมนี่นะครับ1.50 เมตรเนี่ย นะครับ ปรากฏว่าข้าวตอนนี้มัน สูงอยู่ประมาณนี้ครับ ก็จะ1 เมตรแล้วครับ น้ำยังไม่มานะครับเนี่ยน้ำเพิ่งมาข้าวสูงแล้ว1 เมตร นู่นครับ ไปนู่นเลยครับ นู่นครับ ทั้งหมดเลยนะครับ ตอนนี้วิธีแก้ก็คือต้องตัดใบนะครับ เนี่ยต้องตัดใบทิ้ง ค่าใช้จ่ายเกิดอีกแล้วครับเนี่ย นะครับ ต้องตัดใบทิ้งนะครับถ้าเราไม่ตัดใบทิ้งนะครับ มันล้มหมด ไม่ได้เกี่ยวเลยครับ มันจะล้มหมดเลย นะครับ นี่ยังไม่ได้ใส่ปุ๋ยสักครั้งเลยนะครับ เนี่ย นะครับ เนี่ย ดูระดับข้าวครับ สูงมากครับ เนี่ยคือปัญหาครับมันก็เลยสร้างปัญหานะครับ อันนี้มันไม่ได้เป็นผลดีนะครับ มันเป็นปัญหานะครับ เพราะว่าข้าวมันจะล้ม เราต้องตัดทิ้งนะครับ เดี๋ยวต้องรออีกหน่อยเราจะตัดแล้วครับเนี่ย ไปทางนู้นด้วยครับนู้นทางนู้นไม่ค่อยเท่าไหร่นะครับ แต่หลังบ้านเนี่ยอาการหนัก ในบริเวณนี้อาการหนักเลยครับเนี่ย ถ้าไม่ตัดนะครับ ไม่ได้เกี่ยวเลย